กดติดตามและกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงตรงนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่อีฟค่ะ วันนี้นะคะพี่อีฟกับพี่ข้าวนะคะ จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับตัวของน้องข้าวเองนะคะ ที่เคยเป็นอีสุกอีใสนะคะ น้องๆหลายคนทางบ้านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะหนูก็เห็นพี่ข้าวกับพี่อีฟแล้วก็พี่เค้กเนี่ย พี่เค้ก มารีวิวของเล่นใน YouTube ทุกวันแล้วพี่ข้าวไปเป็นอีสุกอีใสตอนไหนคะ
ช่วงนั้นเป็นวันเกิดพอดีเป๊ะๆเลย
เออใครที่เคยดูคลิปวิดีโอเป่าเค้กวันเกิดของข้าวนะคะ คือข้าวเป็นอีสุกอีใสแล้วนะ
ใช่
วันนั้นน่ะคือครึ่งขึ้นเลยใช่ไหมวันที่เท่าไหร่ข้าว
อืม วันที่ยี่สิบสี่ธันวา
ตอนนี้ก็ผ่านมาสามเดือนแล้วนะคะ แผลที่หน้าข้าวนะคะ หายหมดแล้วนะ แต่ว่าจะมีแผลเป็นนะคะ ตรงบริเวณ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ชัดมากเลย เดี๋ยวพี่จะให้ดูใกล้ๆนะว่าข้าวมีแผลเป็นตรงไหนบ้างที่ตัว
นี่ด้วย
เริ่มแรกนะคะ น้องข้าวเริ่มเป็นอีสุกอีใสตอนอายุเท่าไหร่คะ ตอนนั้น
สิบสามค่ะ
คือครบรอบสิบสามพอดีก็แบบฉลองวันเกิดในการเป็นอีสุกอีใสพอดีเลยค่ะ
ใช่มัน
มีมีลักษณะอาการยังไงคะอีสุกอีใส
มันเป็นตุ่มใสๆขึ้นมาตามตัวค่ะ
อือฮึ
แล้วก็เกาไม่ได้นะแต่อยากเกามากมันคันมากๆมันคันอ่ะมันแบบ
ทำไมเกาไม่ได้ทำไมเกาไม่ได้กลัว คือมันคัน
มันคันไปหมด
น้องข้าวคันแล้วกลัวแตกไง ระหว่างที่ข้าวเป็นอีสุกอีใสอะอยู่กับพี่อีพอดี
ใช่
ช่วงก่อนสอบด้วยเนาะ
ใช่เลย
ใช่ช่วงนั้นน้องข้าวทำยังไงต้องไปโรงเรียนหรือว่ายังไงบ้างคะ
ก็แจ้งครูค่ะแล้วก็ครูบอกว่าให้หายก่อนแล้วค่อยมาตามสอบทีหลัง
ไปโรงเรียนได้ไหม
ไม่ได้เลย
เขาห้ามไปเด็ดขาดเลยใช่ปะ
กลัวไปติด
มีตุ่มขึ้นบริเวณตัวแล้วก็อะไรอีก มีไข้ไหม
มีไข้ต่ำ
เหรอคะ ที่ที่ตัวใช่ไหม
ๆใช่
ขั้นเนื้อขั้นตัวร้อนร้อนหนาวหนาวหรือเปล่า
ใช่เลยอันนั้นอะ
ตามนั้นเลยใช่ไหม เหมือนเขาหนาวในอ่ะ ด้านในอ่ะ เวลากินอะไรไปก็แบบเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวตัวของข้าวอ่ะใช่ไหม พี่จำได้ว่าพี่อัดคลิปกินไอติมอยู่แล้วข้าวก็บอกพี่อีฟหนูหนาวมากเลย พี่ก็งงว่ากินไอติมไปแค่อันเดียวหนาวอะไรวะ พออีกวันหนึ่งก็เลยมาทราบว่าน้องข้าวเนี่ยเป็นอีสุกอีใสนะคะ หลังจากรู้ว่าเป็นอีสุกอีใสแล้วเนี่ย กี่วันที่ตุ่มมันเริ่มขึ้นทั้งตัวเลย
สองวัน
สองวันนะคะ ตุ่มก็ขึ้นทั้งตัวเลยใช่ไหม
เลยแต่ว่าขึ้นไม่เยอะนะแต่ว่าหน้าเยอะแต่ว่าตัวไม่ค่อยเยอะนะเนี่ยตัวมันก็จะแบบนิดๆนะ
แต่ที่หน้าเนี่ยขึ้นเต็มเลยใช่ไหม
อืม
และข้าวก็ไม่ได้ไปรักษาโรงพยาบาล แต่ว่าเราสองคนนะคะ แล้วก็ครอบครัวข้าวกับครอบครัวพี่อีฟเนี่ย พี่อีฟเคยเป็นนะคะ เขาให้ทำการรักษาแบบบ้านๆ คือรักษาเองโดยการ
กินยาเขียว
แตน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 นี่ก็คือซองยาเขียวที่น้องข้าวกินเป็นระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์นะคะ ข้าวเป็นคนกินยาง่ายหรือยากคะ
ยากมากๆ
ยากมากๆ พี่อีฟนี่แทบจะแบบเอาไม้เคี่ยนตี <laughs> คือแบบยากมากปวดหัวมากเครียดมาก คือเขาไม่ยอมกินยา แล้วพี่ก็เลยขู่ว่าถ้าไม่กินยาเนี่ย คุณต้องไปโรงพยาบาลนะ หมออาจจะให้ยาที่มันขมกว่านี้ หรืออาจจะมีการฉีดยาพี่ก็ไม่รู้ ข้าวก็เลยยอม
กินยา
ทั้งหมดกี่ซองรวมแล้วตลอดหลักสูตรเจ็ดวันเนี่ย
สิบสอง
สิบซอง แต่หนึ่งซองมันมีทั้งหมดสองห่อ
สอง
แต่หนึ่งห่อเนี่ยชงได้สองรอบนะคะ กินแทนน้ำไปเลย พอเราชงเสร็จเนี่ยยาเขียวมันจะมีลักษณะคือน้ำมันจะเป็นแบบว่าน้ำแบบเขียวๆอ่ะไม่ยาสมุนไพรอ่ะใช่ไหม รสชาติเป็นไงบ้าง
โอ้โหขมมากหนูต้องแบบอุดจมูกกินอย่างเงี้ยแล้วก็กึกกึกกึกแล้วมันมีผงด้วยนะ
มันมีผงยาที่เขาบดแล้วใช่ป่ะหลังจากที่ข้าวกินยานะคะตุ่มที่ขึ้นบริเวณร่างกายเนี่ยมันก็เริ่มค่อยๆแตกเหมือนกับมันฝ่อลงไปหรือว่ายังไงข้าว
เหมือนแบบแตกบ้างฟอบ้างยุบบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออตอนที่น้องข้าวเกานะคะก็จะมีแผลเป็นตรงนี้นะคะน้องๆเห็นไหม จะเป็นดำๆอะค่ะไม่ได้มองสิวนะนี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย จะเป็นดำๆตรงนี้หน้าผากนะคะที่ร่างกายก็จะมีตรงนี้นะคะเป็นรอยอีสุกอีใสนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะเห็นไหม เป็นรอยแบบเป็นจุดๆนะคะไม่ยอมหายมีไหมข้าว
นี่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 
ตรงนี้นะรอยอีสุกอีใสนี่ด้วยนะคะ ไม่ยอมหายนะแต่ว่าพี่คิดว่าเดี๋ยวพอเริ่มโตมันเริ่มจางไปเองแหละซึ่งการรักษาอีสุกอีใสนะคะพี่อีฟก็คือจะให้น้องข้าวกินยาอย่างที่บอกไปนะคะเป็นเวลาคือเกือบเจ็ดวันใช่ไหม
อาทิตย์หนึ่ง
ช่วงนั้นก็คือหยุดลาไปเลยนะคะลาลาโรงเรียนไปเลย
คือช่วงนั้นอะ
อืม
สำคัญมาก
เพราะว่า
สอบกลางภาค
อย่างที่ข้าวบอกไปนะคะช่วงนั้นสอบแล้วก็ข้าวก็เลยต้องไปเดินเก็บวิชาสอบเอาตอนหลังใช่ไหมข้าวเป็นอีสุกอีใสทั้งหมดกี่วันคะ
อาทิตย์หนึ่ง
หนึ่งอาทิตย์ก็คือเจ็ดวันแล้วทำไมถึงหายเร็วอย่างนี้มีเคล็ดลับบอกเพื่อนๆไหม
กินยา
ใช่
อาบด้วยอาบยาด้วย
ด้วยอะไรคะ
ยาเขียว
คือน้องข้าวนะคะกินยาเยอะมากๆกินยาแทนน้ำเลยใช่ไหมมีใครบังคับป่ะอยากรู้จังเลย
ใช่ พี่อีฟไง
พี่อีฟบังคับให้ข้าวกินยาเยอะๆนะเพราะว่าอยากให้น้องหายไม่อยากให้น้องทรมานเพราะว่าช่วงเป็นเนี่ยพอเหงื่อออกแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
คันอะ
มันคันพี่ต้องเปิดแอร์คือเดือนนั้นนี่ต้องเสียค่าแอร์ให้น้องข้าวเลยแล้วก็ต้องที่สำคัญนะต้องดูแลร่างกายให้สะอาดณช่วงนั้นนะคะและที่สำคัญที่สุดพยายามอย่าออกไปข้างนอกไปพบปะผู้คนน่ะพี่อยากให้เขาเก็บตัวอยู่ให้ข้าวเก็บตัวอยู่ที่บ้านเพราะว่าการเป็นอีสุกอีใสเนี่ยมันติดง่ายไหมคะน้องข้าว
ง่ายมากๆเลย
ติดง่ายแม้แต่ลมหายใจนะคะก็ติดได้แต่ว่าพี่อีฟกับน้องเค้กเนี่ยไม่ติดเพราะว่าเราสองคนเป็นอะไรนะคะน้องเค้ก
เป็นมาแล้ว
ใช่น้องเค้กเป็นตอนปออะไร
ตอนประมาณปสอง
พี่อีฟก็เคยเป็นตอนประมาณปสามค่ะซึ่งโรคอีสุกอีใสนะคะเกิดจากเชื้อวาริเซลลาซอสเตอร์หรือเรียกง่ายๆว่าเชื้อ วี ซี วี นะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องๆนะคะที่เคยเป็นอีสุกอีใสนะคะหรือว่ากำลังเป็นอยู่ตอนนี้นะคะพี่อีฟอยากให้น้องๆนะคะเข้มแข็งไว้ค่ะมันไม่ใช่โรคประหลาดแต่อย่างใดเพราะว่าน้องเค้กเคยเป็นไหม
เค
พี่อีฟก็เคยเป็นน้องข้าวล่ะ
ย
เคยเป็นแล้วก็สบายใจแล้วนะ
เพราะว่าตอนไม่เป็นอีกแล้วเป็นได้แค่ครั้งเดียว
ใช่
ใช่แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำอาจจะเป็นของคุณหมอถ้าไปโรงพยาบาลก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอแต่ถ้ารักษาตัวเองที่บ้านก็คือพยายามกินยาหรือว่าปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็จะผ่านพ้นไปด้วยอย่างง่ายดายและที่สำคัญที่สุดถ้าเป็นอีสุกอีใสแล้วเราควรที่จะไปแกะปุ่มไหม
ไม่
ไม่
เพราะว่าอะไรคะ
มันจะเป็นแผลเป็นและไม่หายเลยหรือเปล่า
มันจะเป็นแผลเป็นค่ะแล้วก็กว่าจะหายเนี่ยมันยากมากๆพี่อีฟน้องข้าวนะคะผู้เคยมีประสบการณ์เป็นอีสุกอีใสต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์และพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อยากเป็นอีกไหมข้าว
ไม่อยากเป็นแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากกินยา มันขม